สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถสมรรถนะดี เอามาใช้งาน ราคาในปัจจุบันถือว่าน่าสนใจ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Marwin Auto Parts Benz is my life Body Part และของแต่งเบนซ์ครบจบที่เรา
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
Ford Laser Tierra 2.0 RS ขอขอบคุณคุณจุ๋มสมาชิกทางช่องเที่ยวรถคันนี้มาให้รีวิว และถ้าใครสนใจรถคันนี้ ลุงลงช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์ครับ Laser Lynx และ Escort ตามชื่อที่รู้จักกันในต่างประเทศ เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ของทางค่าย Ford ที่ร่วมกันพัฒนากับทาง Mazda หลังจากการควบรวมกิจการในปี 1979 เปิดตัวครั้งแรกในปี 1981 จนถึงปี 2007 มีทั้งหมด 5 เจนครับ เจนที่ 1 KA KB ในปี 1981 เจนที่ 2 KC KE ในปี 1985 เจนที่ 3 KF KS ในปี 1989 เจนที่ 4 KJ KL KM ในปี 1994 และเจนที่ 5 KN KQ ในปี 1999 ครับ ในบ้านเรา Ford Laser มีเข้ามาขายครบทุกรุ่นตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 5 ครับ แต่ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับในต่างประเทศ และถ้าลุงจำไม่ผิด Laser Gen 5 ผลิตและจำหน่ายในบ้านเรา ยุติการขายไปในปี 2005 ถูกแทนที่ด้วย Ford Focus ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Ford Laser Tierra 2.0 RS Gen ที่ 5 รหัส KN ถ้าเป็น KQ จะเป็นตัว Hatchback ครับ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1999 จนถึงปี 2005 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2004 สำหรับเครื่องยนต์จะมีอยู่ 3 ขนาดครับ 1.6 1.8 และ 2.0 Body Style มีในแบบซีดานและแฮชแบ็กครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงหนักครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 2.0 ลิตร รหัส FSDE 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว 130 แรงม้า แรงบิด 171 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด เพลทและ label ที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 3 จุดครับ 1 2 และ 3 ครับ บนฝากระโปรงไม่มีก็จริง แต่ในกรณีที่รถชนหน้ามาให้สังเกตที่จุดนี้ครับ ตัวปั๊มตัวนี้ถ้าโดนทำสีมาแล้ว มันจะกลบครับหายไป มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 11.7 วินาที top speed 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 4.8 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 55 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 195 จนถึง 215 ครับ ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคโรงงานอยู่ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 150 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1 ตันครับ มิติของตัวรถมีขนาดกว้าง 1.70 ยาว 4.39 สูง 1.41 เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม B แพลตฟอร์ม ซึ่งใช้แพลตฟอร์มตัวเดียวกับ Mazda 323 BJ ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 55 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ แต่เท่าที่ลุงเคยจับเคยใช้งานมา E20 ใช้มาพักใหญ่ไม่เจอปัญหาครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 3 ดอก ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุบริเวณนี้เป็น soft touch ตรงนี้เป็นผ้านอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ล็อกประตูหรือ central lock อยู่ตรงนี้ครับ ช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 8 ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ด้านหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน มีแป้นพักเท้ามาให้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ เปิดฝากระโปรงท้าย ความสว่างเรือนไมล์ไฟตัดหมอก ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้น ลง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 3 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน ตรงกลางเป็นความเร็วถึง 220 ขวามือสุดเป็นวัดรอบครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางดูเรียบๆไม่หวือหวาตามสไตล์ของรถค่ายนี้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่ง คู่แข่งดูออกแบบได้ดีกว่า แต่ฟังก์ชันและออปชันการใช้งานถือว่าครบครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปเกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็น soft touch ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 2 ลูกคู่หน้าครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ วิทยุติดรถยนต์มีขนาดทูดินครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก มือบิด ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิ แอร์คอมเพรสเซอร์ ปิดการทำงานและปรับแรงลมได้ 4 ระดับ ไล่ฝ้าด้านหลัง โหมดการใช้งาน อากาศภายในภายนอก ตามสไตล์ของรถในยุคมิเลเนียมนะครับ ธีมสีที่ให้มาเป็นสีเงินหรือสีมิเลเนียม เวลาใช้งานไปนานๆ ซีด ลอก ถลอกแบบที่เห็นครับสำหรับคันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 360,000 โล อันนี้คือสภาพรถเดิมๆนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่ครับ มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกใส่โทรศัพท์ได้ครับ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ 2 ช่อง สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์อย่างเยติได้ทั้ง 2 ช่องครับ แต่มันจะคลอกแคลกหน่อย เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 สปีด มีปุ่ม overdrive มาให้ สามารถจอดแปะได้ครับ เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูรีเทนครับ ที่พักแขนวัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดีครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์ถือว่าดีมากครับ การใช้งานจริงเหมาะสมมาก ข้างใต้เป็นช่องเก็บของลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ วัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกทำลายกันลื่น ที่ฝาเป็นช่องเสียบการ์ดครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ ตัววัสดุเป็น soft touch ความรู้สึกในการเท้าดีครับ แต่มันเล็กไปนิดนึงสำหรับลุง ตำแหน่งกับพวงมาลัยถือว่าดีมากครับ เก๊ะใส่ของด้านหน้าลุงชอบมากครับ มีรูกุญแจให้ล็อกเก๊ะด้วย ด้านในตัววัสดุจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ลึกประมาณฝ่ามือครึ่งครับ ถือว่าใหญ่ถ้าเปรียบเทียบกับไซส์รถ สำหรับค่าภาษีรายปีตอนนี้อยู่ที่ 1,440 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ขนาดความกว้างกำลังดีแต่ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ที่เบาะด้านหน้าจะไม่มีไฟส่องห้องโดยสารมาให้ แต่มีไฟส่องแผนที่มาแทนครับ ม่านบังแดดลุงว่าแค่พอใช้งานครับ ตัววัสดุหุ้มด้านนอกเป็นชนิดเดียวกับผ้าหลังคา เวลาใช้งานไปนานๆเปื้อนครับ แต่ในเมืองหนาวเราเข้าใจได้ว่ามันป้องกันไฟฟ้าสถิต มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองบาน เวลาเปิดไฟจะติดครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้ 3 อัน ยกเว้นฝั่งคนขับไม่มีมาให้ วัสดุหลังคาถือว่าดีมากครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือหลังคามูนรูฟครับ ยังใช้งานได้ตามปกติครับ สำหรับรถคันไหนที่มีหลังคาแบบซันรูฟกับมูนรูฟแนะนำให้เช็คท่อระบายน้ำทุก 1 ปีนะครับ นอกจากเปิดได้แล้วยังสามารถยกแบบแก๊ปหลังได้ด้วยครับ เบาะที่นั่งคนขับดีมาก ลุงอยากได้เอาไปใส่หนูวิบเลยครับ เบาะนั่งดีจริงๆครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตที่นั่งสบาย กระชับ และนั่งทางไกลดีไม่เมื่อย วัสดุหุ้มเป็นผ้า2ชนิดครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นผ้าตะข่ายใหญ่ บริเวณด้านข้างจะเป็นผ้าทึบครับ มันระบายอากาศได้ดี และที่ลุงชอบมากอีกอย่างหนึ่งทรงมันดีมากครับ อย่างคันนี้เองอย่างที่บอกว่าเป็นไมล์แท้นะ 360,000 โล เบาะตัวนี้ยังไม่ทรุดเลยครับ อยากได้มาใส่เลยอ่ะ ใครรู้ชี้เป้าด้วย ให้ดูปีกเบาะชัดๆนะครับ ตรงเบาะกับพนักพิง ใหญ่ก็จริงครับ แต่ไม่แคบ เวลาคนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 4 ระดับ ถึงแม้ว่ามันจะปรับเอนมาด้านหน้าไม่ได้ก็จริง แต่องศาของหัวหมอนดีครับ ลุงใช้ลุงชอบ กับคนอื่นไม่รู้นะ แต่กับลุงลุงว่าพอดีครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ความสูงของตัวเบาะถือว่าโอเคครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วไม่จมทัศนวิสัยดี เลกรูมมีอยู่ 1กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก ถ้าเปรียบเทียบว่ามันเป็นรถในกลุ่ม compact car เราสามารถเหยียดเท้าได้สุดทั้งสองข้างครับ เวลาที่เราเหยียดเท้าสุดจะห่างจากคอนโซลอยู่ประมาณ 1 นิ้วครับ headroom มีอยู่ 1กำปั้นกับอีก 3 นิ้วครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับ ตามสไตล์ของรถ compact car ติดที่เสา C ครับ แผงประตูแถว 2 วัสดุ ผ้า soft touch และพลาสติกขึ้นรูปครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่องครับ ด้านหลังคอนโซลกลาง มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ 1 ช่องครับ ไฟส่องห้องโดยสารอยู่ระหว่างเบาะคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งแถว 2 ดีมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคเดียวกัน ลุงว่าตัวโฉม RS เบาะนั่งดีที่สุดในกลุ่ม เบาะค่อนข้างใหญ่ครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในกลุ่ม Compact car จะเห็นได้ว่าลุงนั่งขาเนี่ยแทบจะติดเบาะเลย พนักพิงอยู่ในองศาที่ดีครับ วัสดุที่ใช้ลุงชอบมาก เวลาที่นั่งแล้วมันเหมือนแข็งก็จริงครับ แต่มันกระชับตัวนั่งทางไกลถือว่าสบายอยู่ครับ หัวหมอนมาแบบ fix ตำแหน่งครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถที่คาบเกี่ยวอยู่ในยุค 90 กับยุค 2000 ถือว่ายอมรับได้ครับ Headroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ Legroom มีอยู่ 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมากรางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุดนะครับ นั่งทางไกลยาวๆ สบายแน่นอน มีที่พักแขนมาให้ด้วย ขนาดกระทัดรัดตามสไตล์ของรถ Compact car ความรู้สึกในการเท้ากับตำแหน่งถือว่าดีครับ แต่มันสั้นไปนิดนึง ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนไม่มีมาให้ครับ พนักพิงถือว่าโอเค ถ้าเรามองว่ามันมีที่พักแขนนะครับสำหรับเบาะค่อนข้างแคบนิดนึงครับ เวลานั่งความรู้สึกมันนั่งเบาะมอเตอร์ไซค์มันโคลงเคลงหน่อยนึง พื้นที่วางเท้าสำหรับเด็กคงโอเคครับ เพราะว่าซุ้มอุโมงค์เพลาขับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ พอวางเท้าได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แชร์พื้นที่วางเท้านั่งสบายกว่าครับ ตำแหน่งนี้ถ้าตัดหัวหมอนออกไป ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งดีกว่าครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 2 วิธีครับ 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. ไขกุญแจครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระตามที่หาข้อมูลได้ เขาบอกว่ามันมีอยู่ 530 ลิตรครับ แต่โดยส่วนตัวเท่าที่ลุงมามอง ลุงว่ามีอยู่แค่ประมาณ 500 ลิตรเท่านั้น ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ พื้นที่ขนาดนี้ลุงสามารถเข้ามานอนได้สบาย ทั้งที่ด้านหลังยังมีกระเป๋านะครับ ตัวพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึกเข้าไปด้านในตัวรถครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ ชุดเครื่องมือก็จะเก็บบริเวณนี้เช่นเดียวกันครับ แม่แรงจะอยู่บริเวณนี้ และอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งจะผุบริเวณนี้ครับ ความอเนกประสงค์ของเลเซอร์เทียร่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถพับเบาะแถว 2 ได้ครับ พับได้แบบ 60 40 โดยสลักด้านข้างตรงนี้ครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 1,000 ลิตรครับ แต่พื้นไม่ราบเสมอกันนะครับ จะมีความแตกต่างอยู่ประมาณ 10 เซน สามารถใส่ของที่มีความยาวได้ประมาณ1เมตร60ถึง1เมตร70 เซนครับ ลุงมุดเข้ามานอนได้สบายครับ ข้อดี 1. ราคามือสองไม่แพง ค่าซ่อมบำรุงโดยทั่วไปถูกครับ 2. อะไหล่เครื่องยนต์ช่วงล่างสามารถใช้ร่วมกับ Mazda ได้เลย 3. พวงมาลัยสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างเทียบเท่ากับรถยุคนี้ได้สบาย 4. เบาะที่นั่งทั้งสองแถวดีมาก ถ้าเทียบกับรถในยุคนั้น 5. เป็นรถรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ และดมแก๊สทนครับ ข้อเสีย 1. อัตราเร่ง ตีนต้นไม่หวือหวา แต่ตีนปลายดีครับ 2. รูปร่างหน้าตาแล้วแต่ความชอบนานาจิตตังครับ 3. อัตราสิ้นเปลืองของรถค่ายนี้ในยุคนั้นไม่ได้เน้นเรื่องความประหยัดครับ 4. เกี่ยวกับอะไหล่ body part หายากนิดนึง แต่มีร้านเฉพาะครับ 5. ของเล่นของแต่งมีไม่เยอะ อาการประจำรุ่น 1. เกี่ยวกับระบบความร้อนครับ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ ข้อต่อต่างๆ เช็คดูให้ดีครับ 2. รอบเดินเบาไม่นิ่ง ลองเช็ควาล์วปีกผีเสื้อ ลองเช็คท่ออากาศดูว่ารั่วไหม 3. ตัวถังผุโดยเฉพาะฝาท้าย อาการที่เจอน้ำรั่วเข้าที่ห้องเก็บสัมภาระ เนื่องจากว่ายางขอบฝาท้ายเสื่อมครับ 4. ระบบแอร์ถ้าไม่เย็น แนะนำให้เช็คระบบความร้อนก่อนครับ เพราะอาการที่เจอมักจะมีปัญหาจากระบบความร้อนเลยทำให้แอร์ไม่เย็น 5. วัสดุภายใน ชุด control ซีด ลอก ปุ่มถลอก อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 6-8 กิโลลิตร นอกเมือง 11-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-11 กิโลลิตร โดยส่วนตัวลุงมองว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้กินมากนะครับ แต่มันเหมาะกับการวิ่งทางไกลยาวๆ ตาม character ของรถในอเมริกา คู่เปรียบ 1. Toyota Corolla 2. Honda Civic 3. Mazda 323 4. Nissan Sunny Neo และ 5. Mitsubishi Lancer ครับ ราคามือหนึ่งเท่าที่จำได้คร่าวๆ เริ่มต้นตั้งแต่ 550,000 จนถึง 700,000 บาทครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ 70,000 บาทจนถึง 170,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครื่องปี สภาพและของแต่งครับ กับ Ford Laser Tierra เหมาะสำหรับคนที่มองหารถสมรรถนะดีในราคาที่คุ้มค่า เพราะการใช้งานโดยทั่วไปลุงบอกว่าดีกว่ารถปัจจุบันหลายๆ คันครับ พื้นฐานของอะไหล่โดยเฉพาะเครื่องยนต์เป็นของ Mazda ทั้งนั้น ช่วงล่างด้วยครับ หาเทียบเอาได้เลยสำหรับ body part อาจจะลำบากหน่อย แต่ก็มีเฉพาะที่ให้เราหาซื้อเหมือนกันครับ โดยพื้นฐานของตัวรถเป็นรถที่ไม่ได้ซ่อมยากเลย เอาเป็นว่าสามารถใช้งานได้สบาย ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณขนาดนี้ได้สมรรถนะเท่านี้ มันคุ้มค่าสำหรับคุณไหม ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ โดยส่วนตัวลุงชอบครับ โดยเฉพาะในโฉม RS โฉมนี้ในบ้านเรามีแต่ไม่ค่อยเยอะครับ อย่างคันนี้เองลุงชอบตรงที่ภายในสมบูรณ์มาก เบาะเบอะดีมาก การใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ช่วงล่างฟอร์ดไว้ใจได้อยู่แล้ว ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมิติของตัวรถและความคล่องตัวครับ ถึงแม้ว่าตีนต้น รถจะไม่ค่อยดีก็จริงนะ แต่ลอยตัวแล้วขับในความเร็วสูง เอาเป็นว่าความเร็วตั้งแต่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วครับ จะขยับความเร็วแป๊บเดียวเองครับ มันเป็นรถตีนปลายครับ ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ขับสนุก ค่าซ่อมถือว่าไม่แพง ถ้าจะเล่นรถรุ่นนี้หาแหล่งอะไหล่ support ไว้ก่อนครับ เครื่องยนต์ไม่ใช่ปัญหา ให้ลองดูเกี่ยวกับพวก body part ไว้เป็นหลักครับ นอกนั้นใช้งานได้ยาวๆ กับงบประมาณเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงแสนกลางๆ แล้วแต่ความชอบครับ แต่ถ้าต้องการความแตกต่าง ลุงแนะนำว่าโฉมนี้แตกต่างแน่นอนครับ